มาช่วงถึง C-SITE Focus พิกัดข่าวนะครับเครือข่ายสื่อพลเมืองก็ชวนติดตามวิธีการนะใช้สื่อออนไลน์เนี่ยเชื่อมต่อกับโรงพยาบาลสนามนะครับทำกิจกรรมสร้างความสุขแล้วก็คลายเครียดให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ไหนฮะคุณแม่พองครับ
ค่ะสงขลานะคะกิจกรรมนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสนามศูนย์ประชุมนานาชาติมอ.หาดใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-SITE Focus พิกัดข่าวนะคะเช้านี้เริ่มต้นด้วยกิจกรรมสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้หลายคนต้องรักษาตัวรักษาระยะห่างเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามหลายๆแห่งนะคะทีนี้เวลาไปอยู่ในโรงพยาบาลสนามเนี่ยแน่นอนความที่ไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่คุ้นชินแล้วก็ประกอบกับภาวะของโรคด้วยอาจจะมีความเครียดค่ะความกังวลนอนไม่หลับนะคะดังนั้นการดูแลสุขภาพใจตรงนี้แหละสำคัญมีการปักหมุดรายงานภาพกิจกรรมดูแลสุขภาพใจแต่ว่าเป็นกิจกรรมออนไลน์นะคะ ภาพนี้ค่ะ เป็นกิจกรรมที่กลุ่มอาสาสร้างสุขภาคใต้นะคะเขาร่วมกับคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะเขาจัดกิจกรรมนะคะสันทนาการสร้างสุขเนี่ยชื่อกิจกรรมนะคะสันทนาการสร้างสุขผ่อนคลายความเครียดแล้วก็ให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้มีโอกาสอยู่ในโรงพยาบาลสนามด้วยนะคะแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยค่ะเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลสนามศูนย์ประชุมนานาชาติมอ.หาดใหญ่แล้วรูปแบบอย่างที่เกริ่นไปเป็นคลิปออนไลน์ให้ผู้ป่วยสามารถที่จะดูได้ผ่านมือถือผ่านแท็บเล็ตของตัวเองนะคะคุณอูไบดิละมีรายงานเรื่องนี้ค่ะ
ข้างหลังนี่เป็นกิจกรรมสันทนาการจากคณะพยาบาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างหลังเนี่ย จะเป็นบรรยากาศการจัดกิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับ
นะ
ยืดยกบิดเป็นท่าออกกำลังกายง่ายๆที่อาสาสมัครร่วมกับเจ้าหน้าที่พยาบาลทำเป็นตัวอย่างให้กับผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามได้รับชมผ่านช่องทางออนไลน์ และออกกำลังกายไปพร้อมๆกันเพื่อผ่อนคลายความเครียด
ผู้ที่เข้ามากักตัวที่เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแค่บริเวณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีภาวะเครียดหรือภาวะแบบรู้สึกเบื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ กิจกรรมที่เราเอามานำมาใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมสันทนาการ แล้วก็เป็นแบบความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาตะวันออกที่มาช่วยดูแลสุขภาพร่างกายเช่น
การจัดกิจกรรมในแต่ละครั้งจะออกแบบจากความต้องการของผู้ป่วยเป็นหลัก พร้อมทั้งอาสาสมัครยังได้ช่วยกันจัดทำคลิปวิดีโอสั้นๆแนะนำวิธีการบริหารแบบง่ายๆเพื่อให้ผู้ป่วยเปิดดูและทำตามได้
เพราะฉะนั้นพอเรามีเกมที่เราทำร่วมกับคณะพยาบาลนะคะ ผู้ป่วยก็จะบอกว่าเออได้ได้สนุกได้เครียด เพราะว่าอยู่คนเดียวก็เหงาจะสรรหาเกมที่มัน แตกต่างกันไปเรื่อยๆ มาให้ให้ผู้ป่วยได้เล่นเพื่อเพื่อกระตุ้นนะคะ แล้วก็ผ่อนคลาย
ได้มีการจัดหมุนเวียนอาจารย์มาเพื่อที่จะมาให้เหมือนเป็นให้ความรู้ทางด้านความรู้นะคะ สาระความรู้ แล้วก็เวลาเรามาทำกิจกรรมทุกวันเนี่ยก็จะประเมินทุกวันว่าเขาอยากได้สาระอะไรอะค่ะ เหมือนวันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ว่าหลังจากที่เขาจะต้องกลับไปอยู่บ้าน เขาจะต้องมีการปฏิบัติตัวยังไงนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่คนไข้ที่นี่เนี่ยมีความต้องการอยากจะรู้
กิจกรรมสันทนาการเหล่านี้จะจัดขึ้นทุกวันอังคารและวันอาทิตย์ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็หวังว่าจะช่วยให้ผู้ป่วยทุกคนมีจิตใจที่แข็งแรงได้เช่นกัน อุบัยดิละห์ หาแว เครือข่ายอาสาสร้างสุขภาคใต้ รายงาน
กิจกรรมรูปแบบนี้เขาจะจัดกิจกรรมกันไปจนกว่าสถานการณ์โควิดจะคลี่คลายนะคะเน้นให้ผู้ป่วยสนุกสนานแล้วก็กระตุ้นสมองประลองปัญญาค่ะแล้วเดี๋ยวจะสลับกันทำกิจกรรมระหว่างเหล่าอาสาสมัครสร้างสุขภาคใต้แล้วก็คณะพยาบาลศาสตร์มอ.หาดใหญ่นะคะจะเห็นว่ากิจกรรมต่างๆของเราเปลี่ยนแปลงไปค่ะในภาวะแบบนี้กิจกรรมเปลี่ยนวิถีชีวิตประจำวันของเราทุกคนก็ปรับกันใหม่เป็นแบบ New Normal นะคะฟังกันมาหนึ่งปีแล้วสำหรับคำว่า New Normal ค่ะปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่เราเห็นภาพประเพณีท้องถิ่นพิธีกรรมทางศาสนาต้องปรับแบบ New Normal อย่างบุญเดือนเจ็ดค่ะหรือว่าบุญซำฮะของคนอีสานปีนี้เขาก็ New Normal เช่นเดียวกันนะคะภาพนี้ปักหมุดรายงานโดยพระครูเกษตรสราภิลักษ์เจ้าอาวาสวัดสระเกศอำเภอเกษตรวิสัยที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ท่านเจ้าอาวาสท่านเล่าถึงบุญซำฮะนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในประเพณีที่สิบสองของสิบสี่ของชาวอีสานปีนี้จัดควบไปเลยพร้อมๆกับวันวิสาขบูชาค่ะลดการรวมตัวกันของชาวบ้านในช่วงโควิด สิบเก้า แล้วก็กำหนดให้มีจำนวนคนในการร่วมกิจกรรมน้อยลงมีจำนวนวันในการจัดงานบุญอย่างกระชับมากขึ้นค่ะ ปีนี้คนในชุมชนกำหนดจัดงานบุญซำฮะหรือว่าบุญชำระหรือบางที่ก็เรียกกันว่าบุญเบิกบ้านนะคะประเพณีตามความเชื่อของชาวอีสานค่ะจัดขึ้นเพื่อที่จะขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้หมดสิ้นไปจากหมู่บ้านในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันรวมหรือถ้าเรียกเป็นภาษาอีสานก็คือมือโฮมนะคะชาวบ้านเขาจะร่วมกันปั้นรูปสัตว์ต่างๆอย่างเช่นจระเข้ปลาแล้วก็ก่อเจดีย์ทรายอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยค่ะประดับตกแต่งด้วยดอกไม้นานาพันธุ์แล้วจุดที่เขาไปสร้างกันก็คือจะอยู่ตามทิศต่างๆสี่ทิศรอบหมู่บ้านโยงสายสิญจน์ไปยังบ้านเรือนนะคะส่วนช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า ก็จะมีการเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลฟังเทศน์ฟังธรรมจากพระสงฆ์และเช้าวันต่อมาคือเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก พฤษภาคมแม้วันวิสาขบูชาพอดีก็มีการทำบุญตักบาตรในคราวเดียวกันไปเลยนะคะทั้งหมดนี้ลดระยะเวลาในการจัดงานบุญตามประเพณีให้กระชับมากที่สุดโดยมีมาตรการป้องกันทางด้านสาธารณสุขอย่างเข้มงวดตลอดกิจกรรมค่ะ
นำดอกไม้ธูปเทียน บูชา ปะทายบูชาเต่าบูชา จระเข้ เสร็จแล้วก็ นิมนต์พระคุณเจ้าสวด ปริตมงคลสวด ไล่เสนียดจันไร เป็นประเพณีที่เคยทำกันมาทุกปีทุกปีทำให้ บ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ
คือคนในชุมชนเรามีความรู้เบื้องต้นอยู่แล้วนะคะว่าคือก่อนออกจากบ้านทุกท่านต้องสวมแมสแล้วก็เว้นระยะห่าง ความสะอาด ก็อาจจะล้างมือด้วยแล้วก็สถานที่ที่เรามาจัดนี้ก็สะอาดนะคะมั่นใจไม่มีเชื้อโรคแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ทำตามมาตรการของทางผู้ว่ากำหนดไว้ว่างานบุญประเพณีเนี่ยจัดได้แต่ไม่เกินห้าสิบคน
ส่วนอีกจุดหนึ่งขยับไปที่แพร่นะคะเขามีประเพณีฟังธรรมในวันเพ็ญเดือนแปดตามปฏิทินล้านนาหรือว่าวิสาขบูชาบนยอดเขาประเพณีนี้เขาปฏิบัติสืบเนื่องกันมากว่าหนึ่งร้อยปีแล้วค่ะ ชมภาพกันหน่อยนะคะฟังธรรมบนโดหรือว่าการเดินเท้าขึ้นไปยังภูเขาโดก็คือภูเขานี่แหละค่ะคุณผู้ชมจุดนี้ที่เห็นในภาพก็คือโด่แม่อางนะคะ ชาวบ้านเดินขึ้นไปทำพิธีกรรมฟังธรรมในวันวิสาขบูชานี่เป็นประเพณีท้องถิ่นที่ชาวบ้านปางงุ้นที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่เขาปฏิบัติสืบเนื่องกันมาเป็นประจำทุกปีเลยค่ะ รำลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนขุนเขานะคะซึ่งเชื่อกันว่าช่วยปกปักรักษาคนในชุมชนชาวบ้านเขาจะมีการเปลี่ยนตุงหรือว่าธงที่ปักไว้ที่ยอดภูเขาด้วยมีการใส่บาตรภายในถ้ำหลังจากนั้นก็จะนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมจากพระสงฆ์ที่ชาวบ้านนิมนต์ขึ้นไปทำพิธีค่ะจากนั้นจะออกมาด้านนอกแล้วก็ทำพิธีจุดบั้งไฟขอฝน แม้ว่าปีนี้ช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ว่าชาวบ้านก็ยังคงไม่ละทิ้งประเพณีดั้งเดิมที่ปฏิบัติสืบเนื่องกันมานะคะ แต่ว่าปีนี้เขาก็มีกติกาให้คนไปร่วมน้อยลงแล้วก็ลดการรวมกลุ่มจำนวนเยอะๆค่ะ
ครับ ทำแม่อางครับ ทำกุปีขึ้นมากุปีอะ มาทำบุญตักบาตรนี่ครับ
แต่ก่อนนี่เปิ้นเปิ้น้ำเปิ้ เข้ากันขึ้นมาใส่บาตร แล้วมาขอผ้าขอผลขอผลตก มาฟังธรรมโดย แล้วปีนี้ก็ขึ้นมาฟังธรรมแล้วนะขอผ้าขอผลขอ ขอผลตกนักขอพ้นจากโรคโควิด
คือคนสมัยเขา มีความเชื่อว่า มาขอฝน ไอ้ยาเจ้าพื้นที่โดคือพื้นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็ได้เห็นหูตรงนั้นก็สนุกดีค่ะ แล้วก็ได้ได้มาเดินป่าชมธรรมชาติบน พื้นที่สูง สวยมากๆค่ะ
คุณผู้ชมคะจุดที่มีการปักหมุดรายงานเข้ามานะคะพระอาจารย์ยงยุทธีปโกท่านบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่ชาวบ้านไปทำบุญเรียกกันว่าโด่แม่อางเนี่ยค่ะถ้าคุณผู้ชมดูในภาพนะคะจะเห็นว่าจุดที่เป็นจุดที่รายงานเข้ามาเขียวไปหมดเลยค่ะนี่เป็นพื้นที่ป่าสมบูรณ์แล้วก็อยู่บริเวณสันอ่างเก็บน้ำแม่อางด้วยนะคะเป็นป่าสมบูรณ์แล้วชาวบ้านก็เชื่อว่าจุดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเจ้าป่าเข้าเขาคอยปกปักรักษาผืนป่าแห่งนี้อยู่นะคะด้านบนนะคะเขาจะมีถ้ำเป็นถ้ำขนาดใหญ่แล้วก็มีหินงอกหินย้อยอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะสวยงามค่ะ ปีนี้มีลูกหลานเด็กๆเยาวชนขึ้นไปร่วมงานบุญกันด้วยนะคะน้องๆก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวไปศึกษาเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีของชุมชนตัวเองด้วยนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นในช่วงวันวิสาขบูชาแล้วก็เป็นงานบุญท้องถิ่นนะคะส่วนถ้าเราพูดถึงภาพรวมของวันวิสาขบูชาเมื่อวานนี้วัดหลายๆแห่งเขาก็จัดทำบุญเวียนเทียนกันแบบออนไลน์เพราะว่าช่วงนี้โควิด สิบเก้า นะคะแต่บางแห่งเราก็จะเห็นในภาพเมื่อสักครู่ว่าก็ทำบุญได้ แต่ว่าก็ต้องเว้นระยะห่างทางสังคมจุดหนึ่งที่เปิดทำบุญเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมก็คือที่วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวง จุดนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ พระอาชาบินนวลแก้วขันติทโรพระนักสื่อสารท่านปักหมุดภาพนี้เข้ามาค่ะท่านบอกว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดที่ผู้คนนิยมไปทำบุญกันเยอะนะคะ วิสาขบูชาปีนี้ยังเปิดให้ทำบุญแต่ว่าภายใต้มาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า ประชาชนเข้าไปทำบุญเวียนเทียนที่วัดได้นะคะแต่ว่าทุกคนจะต้องมีการผ่านจุดคัดกรองเจลแอลกอฮอล์มีแจกต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็มีการประกาศด้วยบอกให้ทยอยกันไปทำบุญแล้วก็รีบกลับบ้านค่ะทำบุญเสร็จรีบกลับบ้านไปฟังธรรมที่บ้านนะคะเช้านี้ทีมพระนักสื่อสารมอบธรรมะเป็นกำลังใจให้กับญาติโยมรับเช้าวันใหม่ค่ะ
สำคัญมากครับคือธรรมะเนี่ยคือคืออยากจะมอบให้ก็คือหนึ่งคือเมตตาให้เรามีเมตตาต่อกันเมตตามีความรักต่อกันกรุณาให้เรารู้จักกรุณาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มุทิตาให้เรายินดีช่วยยินดีอะไรที่เรายินดีไปได้เห็นเขาได้ดีเราก็ยินดีให้เขาเออขอให้ปราศจากจากโรคภัยไข้เจ็บนะช่วยเหลือซึ่งกันนะอุเบกขาอะไรที่มันรู้สึก โอ้ไม่สบายใจ อะไรรู้สึกเจ็บปวดใจเราก็ปล่อยมันทิ้งใครตินินทาว่าอะไรโกรธเกลียดชังเนี่ยเราให้เราปล่อยทิ้งเราเกลียดเราโกรธนะมันก็ทำให้เรานะครับร่างกายไม่ค่อยดีไม่ให้เราสุขภาพไม่ค่อยดี นะครับเราให้กำลังใจตัวเองมากๆให้กำลังใจตัวเองและเพื่อนคนรอบข้างเยอะๆ
เช้านี้เป็นเรื่องราวดีๆที่ปักหมุดรายงานเข้ามาบอกกันนะคะคุณผู้ชมทางบ้านสามารถปักหมุดรายงานเข้ามาแบบนี้ผ่านการสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ C-Size ของไทย พี บี เอส นะคะคุณเจษฎาคุณธีรเดชควรวิสาคะที่ฉันต้องบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมเนี่ยค่ะพระท่านบอกเลยว่าวิสาขบูชาปีนี้เปลี่ยนจริงแต่สิ่งที่ทำได้ก็คือเราไปฝึกธรรมะได้ที่บ้านคืออย่างฟังธรรมเมื่อสักครู่เนี่ยปฏิบัติกันที่วัดก็คือตักบาตรอะไรที่วัดแต่ว่าสุดท้ายพอกลับบ้านไปฟังธรรมเนี่ยมันลดระยะเวลาในการใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านนะคะปีนี้หลายๆวัดก็ทำกันแบบนี้แหละค่ะ
เออ ครับ อืม เออบางทีก็เปิดทางออนไลน์
ถูกต้อง
ดู Facebook Live วิดีโอคอลผ่านทาง ไลน์ แอปพลิเคชันก็ได้
ค่ะสะดวกมากขึ้นด้วยนะคะใน C-Site เนี่ยยังไม่มีบริการถึงขนาดนั้นแต่คุณผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวได้ว่าวัดไหนเขาปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการสอนธรรมยังไงกันบ้างค่ะ
ครับ เออแต่ว่าผมธีรเดชนะฮะไม่ใช่เจษฎานะ
ค่ะโอ้โหคุณคุณผอมลงดิฉันว่าหางตามันเปลี่ยนไป
<laughs> ทวงซะเลย <laughs> ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ